เรื่องเริ่มต้นในปี 1849 เมืองอดัม ชาวอังกฤษที่เดินทางไปยังหมู่เกาะแปซิฟิก ถูกจับได้ด้วยการเดินทางไปพร้อมกับเรือที่กำลังส่งสินค้าบนเรือ เขาพบกับดรแฮร์รี่ แพทย์ที่มีลักษณะน่าสงสัยซึ่งพยายามฆ่าเขาและขโมยเงินเขา และเริ่มรู้ว่าเขาถูกหลอกให้เขามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำทุจริตของแพทย์นี้ ในขณะเดียวกัน อีวิงพบกับชายผิวดำที่ถูกกดขี่และหลังจากได้รับการช่วยเหลือ เขาตัดสินใจจะยืนหยัดการต่อสู้และการทารุณกรรมนี้ ในปี 1931 นักแต่งเพลงหนุ่มจากอังกฤษได้หนีไปที่เบลเยียมและพบกับไอกวีเก่าที่ใช้ชีวิตสบายๆแต่มีปัญหาด้านสุขภาพ เขียนจดหมายถึงแฟนสาว เพื่อบอกเล่าชีวิตที่เขาสร้างเพลง เริ่มรู้สึกถึงความเครียดและการถูกควบคุมและการสูญเสียตัวตนของตัวเอง ในอนาคตอันไกล ปี 2144 เป็นเครื่องจักรหญิงสาวที่ถูกสร้างขึ้นในการทำงานในห้องครัวและร้านอาหารของห้างสรรพสินค้า เธอเริ่มมีความคิดและความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งทำให้เธอตระหนักถึงการถูกกดขี่และอิสรภาพ ที่เธอควรจะมี เมื่อเธอได้รับการช่วยเหลือจากนักสืบ เธอเล่าเรื่องราวของเธอและการตัดสินใจคดีใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการลุกขึ้นสู้ของคนทำงาน เพื่อความเป็นธรรม ในปี 2321 ชายหนุ่มในโลกที่ล่มสลายจากการทำลายสิ่งแวดล้อมและการระเบิดของอารยธรรม ต้องต่อสู้กับอันตรายที่โลกที่ถูกทิ้ง